อังกฤษ บอกว่าถ้าชอบใครก็ทักไปหาเขาว่าหวัดดีเบล
อ๋อ
โอ้โหเส้นติดคอ
เนาะ
วุ้นเส้นติดคอ
ลองน้ำร้อนๆเข้าไป
ลวกคอบันนึงเนี่ย โอ้ขอบคุณเงิน โรยลงมาแล้วโรยลงมาแล้ว โอ้ขอบคุณช้างจากพี่สายนะครับสวัสดีพี่สายด้วยนะ
ขี่ช้างกลับบ้าน
โอ้ถ้าช้างมาเยอะๆเป็นข้อก็คงจะได้ขี่กลับบ้านเลยครับ
เป็นเชือกเป็นเชือก
เอาเหรอ
เป็น
ช้างเขาเรียกเป็นเชือกใครบอกผมเรียกเป็นคอกเนี่ย
คิดว่า
ฮะ
อันบักวินัยบักออยมันซื้อวินัยวินัย
ขอบคุณครับตุกตุก
ไอ้แก้วเขาเรียกเป็นอะไรเป็นจอกครับ
<laughs> เป็นจอก
เป็นจอก
แก้วเขาเรียกเป็น
ใบ
ใบ
เป็นจอก
อ๋อขอบคุณสร้อยทองด้วยนะครับ
เล่าเด้อ
สุขสันต์วันเกิดพี่ลิต้าด้วยนะครับขอบคุณครับวันเกิดปีนี้ก็ขอให้พี่ลิต้ามีแต่ความสุขนะครับคิดหวังสิ่งไหนก็สมดังปรารถนาขอบคุณช้างตัวที่สองจากพี่สายด้วยนะครับ
ถ้าพี่ไปรับปริญญาก็ปีนี้ใช่ไหมคะพี่ไป
ครับ ใช่
พี่ปาน้องเจมพร้อมเต้นหน้ารถแห่
จะไปใส่ไอ้สบายเขียวเป็นเพื่อนพี่ฝนอยู่นี่
ก็ตีสบายเกี่ยวนะไม่อย่ามาแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้านะการเต้นนะต้องซ้อมกันมาก่อนนะ
ทำไม ทำไม ได้พี่แอมพอไหมพูด
มันจะเป็น step อ่ะ ต้องพร้อมแล้วนะ
เดี๋ยว
ไม่ว่าแล้วคืนนี้ก็ซ้อมไง
เดี๋ยวต้องเจอ
คืนนี้ซ้อมสเต็ปไง
ออมแอมในเวอร์ชันแอลลันปัด
เออ
เอาลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เอาอันนี้ไหมล่ะไอ้หมีพร้อมนั่นไปเล่น
อะไรนะแอม
เออ
อันสุดนอน
ตุ่มใส่น้ำ
สุดนอนสีชมพูอันยืนเท่ากันทางน้ำแข็งกันนะ
เออ
ตื่นสองมาเป็นไทยถีบหนูค่ะ
ค่อยจิ้มนะคะขอบคุณตุ๊กตุ๊กด้วยครับผมปุ๊ก
เอาเงินมา หาที่ว่าอะไรวะ
วันนี้โอ้ขอบสวัสดีคุณอ้อมมายาด้วยส่งความ
เจมส์ปิ้นทางให้หน่อย
กำลัง
คิดถึงถึงภาคเหนือสวัสดีคุณแม่ครับ
แคปแคป แคปเลย
แคปแคป
แคปเลย
แคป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 
เจอุ่นอันล็อกกักโตบ้างก็มาเห็นเจอุ่นโดนแล้วฮะ
เอาบ่เจอุ่นบ่
แม่เจอุ่นกักโต
เจอุ่นมาอยู่
เรามาแล้วหัวล่าสุด
เรามาแล้วบ่มาได้มาแต่บิบปอบเจอุ่นน่ะ
เพราะว่าอันวิกนี้ต้องซื้อผู้ละอะไรเด้อ
เออ
ไปกวนของเจอุ่นมิตรผู้ใส่ล่าสุดเตะบักกุนตัวติ
เหม็นคักเลย
อืม เหม็นคักวะ
วิกนะครับวิก
ถ้าเป็นอันหัวคนคือสีเฮาขึ้นเต็มอยู่เนาะ
ขอบคุณช้างจากคุณปุ๊กด้วยนะครับผมครับผมครับ
โอเคอันนี้สวยจ้ะ
ใช่ไหมคะเพจเลยบอกทักเพจอย่างเดียวเลยเพราะตอนนี้ปิด
เจ้าแม่หมูกระทะนะคะ
งด
ปลา
เออขายเสื้อก่อนดีกว่า
เลย เจ๊แกประกาศแล้วนะ
เอาพี่ปายขายอะไร
ขายเสื้อวันนี้เรา
ให้ไปดูประกาศที่ออยหน่อย
ใส่เสื้อ
เอออันเด้
โอเค
สิงห์
ไหนคุณบอกว่าไปออกกำลังกายเจ๊อุ่นโอ้โหคุณทำอะไรเนี่ย
พรุ่งนี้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 
ขอบคุณครับผมรถตุ๊กตุ๊กเตยพี่ปุ๊กด้วยนะครับผมครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยของเรานะครับ
พรุ่งนี้ค่อยออกแล้ว บ่ถ่ายแล้ว
Merry Christmas ครับบรรยากาศเย็นๆตอนนี้ครับ หิมะก็จะตกแล้วนะคะตอนนี้ เพราะว่าเราอยู่ที่
ลอดลอด
ลอสแอนเจลิสครับใช่ไหม
ใช่101
ลอสอะไร
หรือเปล่า
รถ
รอดรอดรอด ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยอ่ะ
ฮะ
ไอ้เต้ย
ไอเตย ใครล่ะ
ไปสั่นไอ้เต้ย ไอ้เต้ยใช่ปะ
เอาเตย
เต้ยโดนไหม
เดินอยู่อะพี่เน็ต
ไอ้เต้ยอ่ะ
ค้างไหมค้างไหมไม่ค้างกด2ให้หน่อยครับกด2ให้หน่อยครับ CS กด2ให้หน่อยเร็ว
แคปแคปแคป
แคปแคปขอบคุณช้างตัวที่3จากพี่สายด้วยนะครับ
แคป
หน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับ
เออรู้แล้วช้างเป็นโขง
อ๋อพี่ไซ
ช้างเป็นโขง
พี่ไซแล้วเป็นให้รางวัลดีๆของขวัญดีๆในไอ้ไร พี่ไซ
พี่สายสายอ่ะ ค้างค้างค้างใครค้างครับ ใครไม่ค้างกด2ให้หน่อยนะครับใครไม่ค้างกด2ให้หน่อยครับ
จำได้ไหมจำได้ไหม
กด2ล้างกระดานให้หน่อยเร็วเดี๋ยวจะเป็นสินค้าตัวต่อไปแล้วนะ เฮ้ยผมกลับไปขายของ
ไปขายหมอนเหล็กบ่เฮา
กระตุกหรือเปล่ากระตุกหรือเปล่ากระตุกหรือเปล่าครับกระตุกไหม
พี่ขามตัดผมแหมคนละคนอ่ะ
โอ้โห
รอแห้งกับ
ขอบคุณสำหรับ2นะ
ใจทำใจไงได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณสำหรับสร้อยเพชรด้วยนะเมื่อกี้
พี่ไปแล้วสวยเพชร
กีตาร์ก็มา
ต้องหาแนวเห็นแล้วล่ะว่าโควิดนี่
นะครับ
ไปขายหมอนไม่ได้
ขอบคุณคุณหมูแดงนะครับ
ไปความมอง
ก็ จะเปิดขายหมอนครับ หมอนตามแบรนด์ของแกคนเลยของผม
หมอนแจ็คกี้
ใบละ 99 บาท
แบรนด์ CNP นะครับหมอนของน้องแอมก็จะเป็น หมอนอะไร
ว่าไงว่า
ปิยธิดา
เอ
เออเอา
AM แล้วกัน
เอาเอ็มกลับบ้านมาดิ
เอซะ
โอ้โห
แม่งค่ะเสือ
ขอบคุณโทรไม้ด้วยนะ
ไม่ว่าอยู่
เอเอออมแอมไหมเอเอ
ไม่ค้างครับล้างหน้ากระดานไปแล้วนะอ้าวตกลงค้างไม่ค้างเนี่ยกระตุกหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณสร้อยเพชรสร้อยทองด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมครับ
มีใช่เก่าๆสักอันไหมครับ
นี่สร้อยเก่าๆสักอันไหมครับจะไปไหนครับ
บริจาค
บริจาคโอ้จำใจงามมากครับคุณแม่บริจาคไปไหนครับบริจาคไปไหน
บริจาคมานี่ไง
อันไปเบิ้งอยู่เด้อพัสดุนี่เอา
<laughs> จิกกระป๋อยจิกกระป๋อย
พี่ป๊อปว่างๆก็ไป
หมอนจิกกระป๋อย
หมอนชิคกับไป
ดูหน่อยนะพัสดุไปหาดูของหน่อยชื่อตัวเองนะ
ครับ ขึ้นดวงดีอ่ะ
ถ้ากันไปหาเบิ้งในเด้อ
เอา คือว่ามีของเป็นดวงดีป่ะเนี่ย
โอ้โควิดจะล็อกอะไรก็ล็อกไปแต่ว่าล็อกเลขไม่ได้นะ
ใช่ครับ
งวดนี้เป็นความหวังงวดนี้เป็น
เจ้า
วันนี้อะไรดีแม่
ความหวัง
วันนี้อะไรดีจ๊ะ
วันนี้ ไม่บอกครับไม่บอก
กลัวไม่ถูกเรื่องอะไรพูดมา
เดี๋ยวมันจะถูกด้วยกันเยอะขอบคุณคุณไอแลนด์ด้วยโอ้ตากล้อง
ไหนงวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้นี้ทำไมไม่ทาแป้ง
ก็ไม่ไงมันถูกน้อยไง ต้องมันถูกเยอะๆสิ
เออ
เลข
แป้งไม่ทา
มันสิออกตัวเก่าของปีหันเสือบ่
ออมแอมออมแอมอย่ามาบอกเป็นแนวทางแบบนี้นะอันนี้ไลฟ์สดอยู่อันนี้ไลฟ์สด
จริงๆมันทุกปีเลย3
โอ้โห
ปีซ้อนแล้วพี่ไป
โอ้ผมไงวะ
พี่ปายน้องจะอยาก
โอ้ ดวงดีอ่ะวันนี้ดวงดี
พี่ปายน้องจะอยากแต่งหน้าแบบนี้ทุกคนหนูอยากแต่งหน้าแบบนี้ให้พี่ปายก็รถกล้องเหลือกู
แบบไหนครับแบบไหนครับ
หนูอยากแต่งหน้าแบบนี้ให้พี่ปาย
อ๋อพักก่อนครับพักก่อนพักก่อน เพราะว่าเวลาปริญญาผมจะไม่แต่งแบบนี้นะผมจะแต่งเป็น
เอา
เป็นพี่เติ้งอ่ะ
วันไหนอ่ะ
เป้ยผมอ่ะ
เป็นเหมือนพี่เติ้งอ่ะ
รับปริญญาไหม
มันมีกล่องใหญ่ เออ อันนี้แหละนานแล้วอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ รถกัดขนาดเนี้ย
อุ้ยกล่องใหญ่เลยเห็นไหมอุตส่าห์บอกให้เจ๊อุ่นเข้าไป
ดวงดีโอ้ยขอบคุณช้างขอบคุณช้างครับจากใครอ่ะเมื่อกี้
รถ มันส่งปลาเลย
ไม่ทัน
ปลาขึ้นเน่าแล้ว
โอ้คุณปุ๊กคุณปุ๊กขอบคุณครับขอบคุณครับดวงดีอ่ะดวงดีอ่ะ
ดวงดีอ่ะ
กล่องใหญ่เลย
กองใหญ่เลยอ่ะ เอาค้างแล้วค้างแล้วขอบคุณพี่สายด้วยนะครับพี่สายขอบคุณช้างเชือกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมแล้ว
มันไม่หลุดโขงมานี่
เห็นไหมเขาเรียกเป็นโขง
มันยังไม่หลุดไปไหนมันยังไม่หลุดไปไหน
พี่ป๊อปอะไรไหนบอกว่าจะ
อืม อืม
ลดน้ำหนักอะไรไปแต่งตัวไปออก
มันกิน
หวัดดีเบลหวัดดีเบลค้รับ
กำลังกายโอ
วิ่งแล้วคนเยอะอยู่
โอ้
คนเยอะอยู่คนเยอะอยู่
โอ้คนจะอยู่ก็เลยยังไม่ไปก็เลยกิน
เดี๋ยว รอกินก่อน
ตกลงมีคำว่าไม่ค้างอย่างเดียวใช่ไหมไม่ค้างกับค้างเนี่ย
แล้วบอกจะลดแล้วบอกจะลด
ขอบคุณสร้อยเพชรด้วยนะ ชัดเจนนะครับ ความรักที่เฮดีหาได้ที่ผมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชัดเจน
เออไปไปไป นะ
ค้างเก่งค้างเก่งค้างเก่งค้างค้างค้างกระตุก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 ค้าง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 คิดถึงคิดถึงคิดถึงขอบคุณครับ
เน็ตไม่ดีค่ะ เน็ตออฟฟิศอ่ะมันไม่ดี
พี่ไม่ได้เชื่อมเน็ตออฟฟิศนะ พี่เชื่อมเน็ตพี่นี่แหละ
น้องเจี๊ยบก็เชื่อเน็ตคนเดียว
ทำยังไงให้มันเป็น 5G อ่ะ
หนูก็เป็นบางที่เป็นบางที
ขอบคุณครับหมูครับสวัสดีเบล ค้างหนักมากค้างหนักมากชัดเจนชัดเจนค้างค้างค้าง
แม่รู้ไหมการกินหมูกระทะเปลี่ยนสีแปลว่าสุขพี่การบอก
ไม่ค้าง ตกลงค้างหรือไม่ค้างเนี่ย ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่สายอีกแล้วขอบคุณพี่สายด้วยนะครับ
วินวินวินครับวินครับ
วิ่งคักวิ่งคัก
เอ้ยมาสัมภาษณ์ให้พี่สัมภาษณ์หน่อยสิ
โอ้โหเนื้อย่างหอมหอม
โอ้โหไปอาบน้ำมาใหม่นะเนี่ยมันไม่ได้วีกหรอก
ฉีดน้ำฉีดน้ำ
มันคือวินหัวแต่ว่า
มันเป็นยังไง
แล่นลงมาปุ๊บสายเซ่เลย
เซ่เลยอ่ะ
เขาให้ยืนเฉยๆก่อน
ก็ไม่ได้ออกไงก็ไม่ได้ออกกำลังกายนานใช่
รอ
พี่บอกแล้วว่ามานั่งกินหมูกระทะกับพี่
ความดัน
เฮ้ยผมต้องมีครั้งแรกเสมอผมจะออกจากวงการหมูกระทะแล้ว
ครั้งแรกครั้งเดียว กินไหม
ไม่
โอ้
เดี๋ยวปิดกล้องแล้วค่อยกินกัน โอ้หาบางนางครับเป็นนั่งวะ
กินในหนังน้ำ
โอ้เมื่อยเมื่อยครับ
มาใส่หมูกระทะเนี่ย
แม่เอาลงมาอยู่
โอเคขอบคุณมากครับ โอ้ปลาแซลมอน
โอ้เราจะขายเสื้อลืม
หมูหมู หมู
ขอเนี่ยขายเสื้อนะครับช่วงนี้บ้านสิงห์เราจะปิดทำการแล้วเราจะไม่เปิดให้พี่ๆเข้ามาซื้อเสื้อทาง
ไปใส่ชุดนี้เต้น
ครั้งหน้าแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว สั่งทางเพจได้เลย
คืออะไรนี่คำขอร่วมจากจัดเพื่อนอะไร
ไอ้แจ๊บไปใส่หรอ
เดี๋ยวเล่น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 เกมอยู่กับพี่สิงห์
ตอนนี้บ้านสิงห์เราปิดการจำหน่ายเสื้อของเกี่ยวกับห้องเสื้อแล้วนะครับเราจะมีการจัดส่งนะครับนี่ อันนี้คือเสื้อสิงห์มิวสิก2021 นะครับ
ขายของ
สวยงามมากครับเป็นเสื้อแบบนี้ครับแต่ก็
สามสองเรื่อง
โอ้ขอบคุณพี่ปุ๊กด้วยนะครับสำหรับช้างนะครับแต่ก็แนะนำให้ซื้อเสื้อป๊ายปายโอริโอนะครับ
โอ้โห
ครับ
แล้วเสื้อจริงเหรอครับ
เสื้อสิงห์อ่ะถ้า เสื้อสิงห์ก็ ลองจากป๊ายปายโอริโอนะครับ
ครับผม
ซื้อเสื้อป๊ายปายโอริโอก่อนที่เป็นรูปปลาวาฬรุ่น Unlimited เพราะว่าแต่เราจะมีเสื้อแบบใหม่ออกมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้แบบเรายังไม่เสร็จครับเพราะว่า
อุ้ยน้องน่ารัก
มันยังไม่ได้คัดกรองเพราะว่าแบบผมจะเป็นคนทำแล้วก็เป็นคนเขาเรียกประมวลผลเองครับยังไงก็ฝากทุกคนอุดหนุนเสื้อ CNP ด้วยนะครับ เป็นไงออฟเต็ด
2,700เหรอ20,000หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะครับก็สวัสดีครับอยู่กับ
ผมจะ ฟิตแล้วนะ
พี่อะไร
ผิดอะไร
Fit and firm คืออะไรไม่รู้ปลาคือหอมแต่ว่า
นั่นนั่น
หอมไม่รีเลย
ของคุณช้างจากใครอ่ะ
แม่กินไหมเนี่ย
ซื้อไม่ทัน
เอามาล่ะ
หอมมากเลย
ใส่ถุงเท้าก่อน
ตกลงค้างหรือไม่ค้างเนี่ย
กินปลาดีกว่า
เย็นจี๊ดแล้ว
เออพี่ออฟปากกินได้
ปลาอะไร
ปลาแซลมอน
ใครค้างใครค้างแนะนำกดออกเข้าใหม่ก่อนนะใครค้างแนะนำกดออกเข้าใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ากดออกเข้าใหม่แล้วยังค้างอยู่พิมพ์คำว่าค้างมานะ
ใครค้างลองส่งของมาดูครับค้างไหมครับ
ชอบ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  วันนี้อยากขี่อะไรกลับบ้านครับพี่
ตุ๊ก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 
เป็นขี่ตุ๊กๆกลับบ้าน
ขอบคุณดอลล่าที่โปรยลงมาเลยนะครับทุกคน
เงินดอลลาร์
เอาเหรอ
ลอลล่ามาแต่ไหน
ลอลล่าดอลล่า สำหรับท่านไหนที่ค้างกรุณากดออกเข้าใหม่ลองดูนะครับขอบคุณพี่หญิงด้วยนะครับพี่หญิงครับพี่หญิงสำหรับช้างนะครับ คอมเมนต์ไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ค้างกับไม่ค้างค้างกับไม่ค้าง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 ชั่วคราวก็ได้ครับทุกคนไม่ต้องค้างหรอกนะครับ
เออโอเคเจ้าค่ะกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
ชั่วคราวนี่แค่3 ชั่วโมงนะครับทุกคน
เอ อ
ครับผมค้างครับค้างตกลงทุกคนค้างกันทุกคนเลยใช่ไหมครับ ค้างใช่ไหม
เออเขาจะค้างอ่ะทำไง
20,000คุณจะได้คุณจะ ว่าผมหนีไม่ได้นะทีนี้
ค้างแล้วนะ
มันค้างเนี่ย สวัสดีเบล ชีวิต
โอชีวิต
เจ๊เอาสามชั้นครึ่ง
เออได้